คุณอยู่ผมสิงหาและนี่คือทีมงานคนใหม่ที่จะมาเข้ารายการแล้วใช่ไหมกะลอนี่คือทีมงานคนเก่ามากแล้วก็ตักเองแต่วันนี้เขาไม่ได้มาเขาไม่มีโอกาสมานี่นะฮะทีมงานคนใหม่ เดี๋ยว
อะไรวะ
ชื่ออะไร
ชื่อธนพัฒน์ดีไง
โอเคชื่อเล่น
และ
ตาติ๊บนะฮะเรียกเขาว่าตาติ๊บนะฮะเขาสามารถคุณสามารถตัดต่อได้ใช่ไหมฮะ โอเคเขาตัดต่อได้นะฮะคุณอายุกี่ปีนะ ไม่ โอเค8 ปี แล้ว พร้อมจะทำงานหรือยัง พร้อมจะทำงานหรือยัง เขาพร้อมจะทำงานแล้วนะฮะโอเคทีมงานคนใหม่นะฮะเขาสามารถพร้อมแล้วนะฮะ แล้วรับเขาไหมรับเขาไหม รับเขาไหมรับนะครับโอเค
หรือไม่รับ
นะฮะ วันนี้ไม่มีโอกาสเลยนะฮะแค่ว่ามาแนะนำทีมงานคนใหม่ถ้าคุณอยากเข้า
ที่รับ
ผมก็อะไร
เดี๋ยวคุณไม่มาไปหนึ่ง
ได้นะฮะ ได้นะครับถ้าคุณอยากเข้าคุณโทรเลยนะฮะ 095-014-1010 เอาใหม่นะฮะ 095-014-1010 ใช่ไหมกะลอ ถ้าโทรแล้วคุณได้เป็นทีมงานเขาคือพม่าเขาโทรด้วยตู้โทรศัพท์นะฮะแต่ว่าเขาก็ได้เป็นทีมงานผมอยากสมดังใจแล้วใช่ไหม และตัด เขามาขอผมเองเพราะบ้านเขาอยู่ตรงนู้นนะฮะ ส่วนนี้บ้านอยู่ตรงนี้เขาโทรมาแล้วเราก็รับคุณเข้าใจแต่วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีฮะ